สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ได้แกงไตปลา มากินกับขนมจีน มาอร่อยด้วยกันเลยค่ะ น่ากินไหมคะ แกงไตปลาขนมจีนค่ะ สลัดกรอบค่ะ สลัดแก้ว แก้มกับสลัด แก้มกับสลัดแก้วค่ะ สลัดกรอบสลัดหอม อร่อยด้วยกันค่ะ อืม แซ่บมากค่ะ อืม ดูสีสัน โอ้โห อร่อยมากเลย อืม สีสัน จัดจ้าน ใกล้ๆเลยค่ะ ชมใกล้ๆเลยค่ะ อืม อร่อยมากเลย อืม อืม เผ็ดจัดจ้านเลยค่ะ อืม แซ่บได้ใจค่ะ นกสตอรี่ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ช่องสำรองค่ะ ยายนกสร้างช่องสำรองไว้ค่ะ <laughs> อืม อร่อยมากค่ะ เผ็ดมากเลยอ่ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด แกงไตปลามันเผ็ด ไม่เติมพริกเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ คลิปนี้นกฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดชมค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เพื่อนใหม่เดี๋ยวนกทยอยหานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย